ญาติโยม ก็ใน โอกาส ที่อาตมาได้ มาที่ มาเลเซีย ในรัฐโยโฮ ที่นี่ก็เป็น ที่ปฏิบัติของวัด มรรค องค์แปด ก็มา เห็นศรัทธาของ ญาติโยมที่เป็นชาวจีน ทางมาเลเขาจะมี เชื้อชาติของจีนกับ ทางดั้งเดิมที่เป็นแขกที่ที่เขาเรียกกัน แต่ของทางที่นับถือศาสนาพุทธ จะ ไม่มี มีแต่จีน ล้วนๆเลย เพราะว่ามันมีทางกฎหมายของเขาที่ ที่มีข้อจำกัด ในประเทศของเขา งั้นเราก็แค่มารับรู้ เพราะว่าแต่ละที่ ก็มีกฎ สิ่งสมมุติต่างกันไป ทีนี้ให้ให้โยมเห็นว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราก็ต้องพาใจเราไปอยู่ที่ตรงนั้นด้วย เราก็ต้องเอาคำพูดเราไปอยู่ตรงนั้นด้วย ความคิด แล้วก็สิ่งที่เรากระทำแสดงว่า กรรมมันไม่ได้บอกว่า เราอยู่ที่ไหน ว่าเราจะได้ทำกรรมดี ที่ไหนเราจะต้องไปทำกรรมชั่วเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่ตัวเรา ว่าเราจะทำชั่ว อยู่ที่ไหนทำดีอยู่ตรงไหน อันนี้ คือสิ่งที่ ที่ใช่ที่สุด ฉะนั้นผู้มีปัญญาผู้เจริญสติผู้อบรมจิต ผู้ทำวิปัสสนาแล้วนะ เขาจะรู้ว่าอะไรคืออริยมรรคอริยผล หนทางที่เขาจะเดินไปสู่ ความสงบ ความสุข และบุญกุศลจนถึง ความหลุดพ้น ก็ให้ญาติโยมไปพิจารณา ไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหน ก็ชีวิตเรา เราก็เป็นผู้ ดำเนิน เช่นเดียวกัน ทุกๆที่ก็ขอเจริญพรนะ